ครับนี่ถ้าผมมาให้อาจารย์เฉลิมชัยนะผมมาเอาแว่นมาส่งเนอะเอาแว่นอันเดียวนะลูกเชียงใหม่เอามาขึ้นยังไง พอรักพอรักครับ
จาก จอมยา
แค่ได้ขนาดอะไรมาก่อนอาจารย์ แล้วก็สร้างกะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรักแค่
อันนี้ อันนี้ตัวนี้สุดยอดครับ
นะต้องพอกันหน่อยมันดีแต่มันดีแต่
ได้ขนาด สุดยอดกะแล้วประเดี๋ยวนี้นะคือต้องคือต้องกับชายดำเอาแว่นจากเชียงใหม่มาส่งถึงหลงคุณ
โอ้
เพื่ออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
โอ้
ต้อมกระชายดำทำได้ทุกอย่าง
โอ้
วันนี้วันนี้ต้องมีของได้คือคือลูกหลานเนอะอุตส่าห์มาถ้าพระเจ้าอาจารย์เฉลิมชัยต้อมกับชายดำออกมา ช่วงเช้าวันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้าน บี เอ็น เอส พี เชียงใหม่ ดับเดินทางมาด่วนเลย เนี่ยครับร้านอย่างปัตตันเปิดเนี่ยเจ็ดโมงป่ายมาแล้วนะครับอาจารย์แกบอกคือมาเอาแว่นอ๋อโอเคอ่าเชิญเชิญมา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 อันนี้มาแบบผมบอกกันเนอะถ้าปัจจัย
จะไม่เปิดร้านเลย
เออถ้าปัจจัย
จะมาส่งลูก
อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นี่ไอ้ต้อมบอลโลนเอาโลนเอาเนอะอาจารย์ไม่เอาแว่นยัง โอ้โหเนี่ยจะบอกเนอะที่อื่นมาเอาจะเอาร้าน บี เอ็น เอส พี เชียงใหม่เท่านั้น
พี่ไปเชียงรายเมื่อไหร่
ผมจะต้องออกเดินทางวันวันศุกร์ต้องถึงงานแล้ว
อ๋อครับได้พอๆกันอ่ะ
น่าผมต้องไปงานแล้วเพราะผมต้องประจำทั้งพี่ลังด้วยนะโอ้งานเดี๋ยวเจอกับพี่บอลตัวเองเดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ สืบเนื่องมาจากอาจารย์เฉลิมชัยใครได้แว่นตา นะครับจะขี่รถไปกรุงเทพ ที่ไหนก็มาเอาจะเอาร้านไอ้บอลอ่ะบัดเดี๋ยวนี้หนึ่งยายจะขึ้นโซฟารถเมล์ก็จะบาตัน จะเอาละจะเอาบัดเดียวบัดเดียวเนี่ย บัดเดียวนี่นะ ต้อมกับชายดำจะต้องเอาแว่นอันนั้นนะจากเจียงใหม่นะครับเอาไปฮื้อเผียเจียงไฮ้ปะเนอะบัดเดียวนะ เอารถออกมาละ เพื่อแว่นอันเดียวอาจารย์เฉลิมชัยเดี๋ยวต้อมกับชายดำจะเอาไปส่งเอาแว่นมานี่ เพื่อแว่นอันนี้อันเดียวต้อมกับชายดำจะขับรถจากเจียงใหม่เอาไปส่งที่เจียงไฮ้รอรับแว่นจากผมอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ผมปิกมาหามแล้วกับวัดหลงคุณ รอบนี้นะครับ นี่เอามานี่อะไรก็ของอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะนี่ครับ โอ้โหถ้าพระเจ้าเวทนะนี่นะข้าพเจ้าจะมาได้มาเจียงไฮ้กับการละหามาวันติดเนี่ย วันนี้วันอย่างมาอังการ มาหามละ วัดหลงคุณ ถ้าผมมาฮักอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะ ผมบังคับรถมาเนอะ ลูกเจียงใหม่เอาแว่นมาส่งให้เปียเจียงไฮ้ไปเนอะ ถ้าพระเจ้าเพื่ออาจารย์เฉลิมชัยผมนะ เดี๋ยวรอรับของ นะครับอยากได้จัดให้ ดูครับเพราะแว่นอันเดียว
แต่มันจะมีฝ้านะ
เนี่ยครับเพราะแว่นอันเดียวเท่านั้น
อันนี้ขอบกรรมก่อนอาจารย์
อ่าที่ทำให้หมู่ผมจะต้องเดินทางจากเชียงใหม่เดินทางมาวัดหลงคุณเพื่อทำการมอบแว่นอันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณไอ้บอลร้าน วี เอส เอส พี เชียงใหม่
วี เอส Speed ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมอันนี้เปิ้ลบอกว่า นายบอกว่าพี่บอล พี่บอลเอาให้อาจารย์เฉลิมชัย
ต้องให้พี่ต้อมกระชายดำมาส่ง
เออแล้วสำคัญคือตึ้งฮึกูเนี่ยผมคนเอามาส่งตัวเองลำบากกูแหม บัดนี้ได้ล่าคอกันมาหมดตึงใหญ่โปงกุงโปงกูมลูก ลูกจากวัดเชียงใหม่มานะครับเพื่อทำการส่งแว่น
อาจอาจอาจจะมีเซอร์ไพรส์กับเบียร์
อ่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ วี อาร์ ตัวเดี๋ยวรอดูคลิปนะครับเดี๋ยวดูว่า จะมีรอยยิ้มของอาจารย์เฉลิมชัยหรือเปล่ากับการเอา แว่น มาให้อาจารย์เป็นการพิเศษนะ เดินทางกลับมาครับวัดร่องขุ่นอีกหนึ่งครั้ง สวัสดีครับ
อ้าวเฮ้ย ไอ้ยิงตั้งไหนมาเนี่ย
ผมขอถามก่อนอันนี้ เดี๋ยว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 
ดีก็บดี
อันนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากบี
ได้ครับป่ะ
เอส เอส ปีเชียงใหม่ ค่าได้ขนาดอะไรมาก่อนอาจารย์ แล้วก็สร้างจากเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนราคา
อันนี้ อันนี้ตัวนี้สุดยอดครับ
นะต้องพอกันหน่อยมันดีแต่มันดีแต่
ได้ขนาด สุดยอดกะแล้วประเดี๋ยวนี้นะคือต้องขึ้นต้องกับชายดำเอาแว่นจากเชียงใหม่มาส่งถึงหลองคุณ
โอ้
เพื่ออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
โอ้
ต้อมกระชายดำทำได้ทุกอย่าง
โอ้
วันนี้วันนี้ต้องมีของได้ซื้อคือลูกหลานเนอะอุตส่าห์มาถ้าพระเจ้าอาจารย์เฉลิมชัยต้อมกับชายดำออกมา
เออ
อันนี้ขอบคุณขอบคุณร้าน บี เอส เอส ซี พี เชียงใหม่ร้านพี่บอลเบอร์นิ่ง
ขอบคุณมาได้ฮะจ่ายตังค์
อ่ะ
ตะไหนตะไหน กี่บาท
โอ้ยจะพูดเลย
อันนี้แก้มได้บอกมาครับ
แกก็ไม่ได้บอกนะอาจารย์
มาได้มาได้หาต้องจ่าย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
หาเหมาเงินฟรีหาเหมาของฟรี
อ่ะได้เดี๋ยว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 ก็เคลียร์ครับพี่บอลแต่ว่าวันนี้
อันนี้อย่างนี้
นะครับ
มันเปิดจะได้นี่
อันนี้เป็นถุงไส้ครับอาจารย์ครับ
อ่ามาเป็นถุงใส่ครับ
เปิดจะได้
นี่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  นี่ครับ
อ๋อ
อันนี้ของแท้นะครับเนอะ
ได้ครับ
บะเป็ดป้าครับ
อ่าครับ
ไอตัวนี้มันจะหนาขนาดครับ
อ๋อหมดแล้วง่ายเนาะ
ครับ
อ่าครับอันนี้ของแท้เลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่อาจารย์บอกว่า ค่าค่าได้ขนาดอันนี้ร้านมีที่เชียงใหม่ ป้ากับขับรถเอาแว่นอันเดียวมาส่งขึ้นที่เชียงไฮ้
สุดยอดนะ
ฮักมาฮักกับเสียงตีเตอ
มันจัดบอก
อาจารย์ฮักผมก่อนตึงวันนี่ฮักก่อนครับ
เดี๋ยวกันตัวใดว่ามา
ผมมาหูเตื้อ เดี๋ยวจะถามว่าผมกำ
ไปเอาเรื่องตังเงิน
ฮะบัตตังขอกำแรกก่อนอาจารย์ฮัก
เรื่องจะตังเงิน ห้ามเหมาฟรีนะเหมาฟรี
นะ
ครับครับ
ต้องต้องต้องมุสาข้ามาหาถึงเชียงไฮ้นี่ฮักต้องฮักต้องก็ครับ
ตัวใดอู้เรื่องเงินเรื่องของก่อน
เดี๋ยวโทรจะถามกำผมมูราคาเนี่ย
นี่ติดตั้งนะ
เสือ
เพราะรักนะครับเพราะรักนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ
แน่นอนของแท้ของแท้นี่ครับมีใบการันตีตัวเอง เนี่ยกะไม่ละกะหานี่ครับนี่ถ้าผมมาฮักอาจารย์เฉลิมชัยนะผมมาเอาแว่นมาส่งเนอะ
อ่า
เอาแว่นอันเดียวนะลูกเชียงใหม่เอามาขึ้นเชียงไฮ้ เพราะรักเพราะรักครับ
อยาก จำอยากโดนหลายโบกครับ
อะไร
เพราะรักเพราะรักอ่ะโอเค